ต้มข่าปลาเค็มครับเพื่อนๆ แล้วก็ข่าแล้วก็ใบมะกรูด ปลูกเอง
กะทิ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด มะนาว แล้วก็เห็ดนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้ เป็นปลาเค็มนะ แล้วก็พริกขี้หนูกระเทียมหอมแดง
ปลานี่เป็นปลาเค็มนะครับ ฉะนั้นเราต้องล้าง ไม่ให้เค็มก่อนนะฮะ เพื่อทำความสะอาดไปด้วย นะฮะ แล้วก็พอได้ที่แล้วไม่ต้องเอาให้สุกมาก เอาพอดีพอดีนะครับ แล้วก็เอามา จัดการกับเนื้อให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไป กระบวนการต่อไป นะฮะ เพื่อนๆต้องระวังเดี๋ยวมันเค็มนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ก็คือก็ใส่กะทินะฮะ ตามพอสมควรแก่ท่านว่าท่านจะใส่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมก็ใส่ อย่างที่เห็นครับ ก็เติมน้ำไปนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้เครื่องที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย นะฮะ อันนี้ก็รอกะทิเดือด นะครับ พอได้ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ องค์ประกอบอื่นๆเห็ด แล้วก็เครื่องอื่นๆที่เหลือทั้งหมดลงไปเลย พอเดือดได้ที่เราก็ปรุงรสด้วยผงซุปนิดหน่อยอย่ามากนะครับ เพราะเนื่องจากปลามันเค็มอยู่แล้วนะครับ ชิมนะฮะ แล้วก็ชิมน้ำแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมอีกครั้งหนึ่ง ว่ารสชาติมันได้ที่หรือยังนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมจะต้องชิมนะฮะไม่ชิมไม่ได้ แล้วต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงเพราะ ย้ำเลยว่ามันเป็นปลาเค็มอย่าเอาปลาที่เค็มมากเกินไปหรือเค็มเกินนะฮะ ที่หมักไว้นานๆแล้วมันจะเค็มเกิน แล้วจะไม่อร่อยนะรสชาติออกจะ เป็นเหมือนต้มข่าแล้วก็แบบออกกึ่งหลนนิดหน่อยนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยเราก็มากระซวกกระซวกกันได้แล้วครับ อันนี้ พร้อมรับประทานแล้ว นะ เอาละครับ หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมคง นำไป ทำกันดูนะฮะสุดท้ายเราก็จะบีบมะนาวนะฮะนิดหน่อยแล้วก็คนลงไปเลย นะฮะ ก็เตรียมไปรับประทาน กัน channel ร้านอาหารยกนิ้วนะพาเพื่อนๆมา ทำเมนูนี้นะฮะเป็นเมนูบ้านๆลองทำกันดูว่าจะถูกอกถูกใจหรือถูกปากท่านผู้ชมแค่ไหน ก็ ครั้งนี้ก็เดินทางมา ท้ายๆสุดแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ